แต่ตัวยองๆเลย ตอนนี้เดือดร้อนยังไงบ้างครับตอนหลังเนี้ย
คือพอตอนเช้าเช้า ตัวเขาจะบินวนนะคะซึ่งก็มีเด็กเล็กด้วยกลัวจะว่าใช่เด็กอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรคนในบ้านไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่เคยทำร้ายค่ะ
อืม
แต่ก็บางที่เด็กเขาจะมาอาบน้ำโค้ง ตอนเย็นๆหรือว่าเช้าเช้าอะค่ะ
เรื่องนี้เป็นมานานหรือยัง
ประมาณห้าเดือนได้แล้วค่ะ
ห้าเดือนแล้วเดือนนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยแจ้งไปตามหน่วยงานได้บางอย่าง
ยังเลยค่ะยังไม่แจ้งที่แต่ว่าเมื่อวานน่ะ พอดีเขาวันออกมาบินมากเกินที่ก็กลัวว่าจะใช่ร้าน
อืม
ก็เลยแจ้งไปที่ มาร์เก็ตเพจของกระบี่แล้วก็แจ้ง การไฟฟ้าไปสามครั้ง
อืม
ก็เขาก็ รับทราบแต่ว่าเอ็นไม่มาจัดการให้ที่อะค่ะ
อืมอบตได้แจ้งไว้บ้างหรือยัง
อบต เพิ่งแจ้งไปเมื่อวานค่ะ
อืมแต่ยังไม่มีใครเข้ามา
ค่ะยังไม่มีใครเข้ามาดูแลที่
เราอยากอยาก ให้หน่วยงานช่วยเหลือ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขามา เอาออกไปอะค่ะ
อืม
ก็กลัวเนาะกลัวเพราะว่ามันโตมัน
เด็กเด็กอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เด็กมี สามขวบครึ่งกับขวบครึ่งค่ะตอนนี้ให้ไปอยู่บ้านยาเขาแล้วค่ะ